สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนั้นหยุดไปหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมมีปัญหาเรื่องกล่องเสียงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแล้วก็ต้องไปหาหมอแล้วก็หลังจากนั้นนะครับท่านเฮ้ยผมก็สืบนะครับท่านหาโอกาสไปนะเนี่ยเยี่ยมเยือนครับท่านแถวไหนจ้าแถวม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมหลังจากม็อบคปทโผล่มาแล้วนะเนี่ยคุยโวโตลั่นว่าเฮ้ยถามโวโตลั่นว่าอะไรเจ้าเนี่ยจะปักหลักยาวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีการนอนคุ้งนอนค้างอะไรประมาณนี้แล้วก็เดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวสำหรับชาวคปทถามมันเดือดเรื่องอะไรวะเนี่ยแล้วก็เห็นมันคุยโวโตลั่นนะเนี่ยว่าจะนอนค้างรัฐบาลจบแน่ปีนั้นรัฐบาลจบแน่เดือนนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปยังไม่จบสักทีครับท่านเฮ้ยก็ต้องขอยกนิ้วให้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่นิ้วแบบนี้แล้วก็หดนิ้วข้างๆเหลือแค่นิ้วกลางที่จะยกให้เหลืออะไรจ้ะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดนครับท่านโดนสกัดเข้าแล้วนะเนี่ยหลังจากเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าน่าจะเป็นห่วงนายกอิงหรือเปล่านะเนี่ยในการที่จะต้องเห็นทัศนียภาพนะครับท่านผู้ชมกาลีบ้านกาลีเมืองอะไรพวกนี้ปรากฏว่าอะไรจ้ะเนี่ยคปทเดือดนะครับท่านผู้ชมม็อบกุลีไปหวีเหี่ยวหิวหวีไปหิวหวีมาตอนนี้รับไม่ได้นะครับท่านหลังจากเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าคอฟอไม่อาจแน่ใจเอาคอนเทนเนอร์นะครับท่านผู้ชมมาตั้งอะไรประมาณนี้ผมดูแล้วผมสะใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทางที่ดีนะเนี่ยน่าจะให้พวกมันอยู่แถวนั้นก่อนแล้วยังไงต่อจ้าเอาคอนเทนเนอร์ไปล้อมนะครับท่านผู้ชมทีนี้ทำอย่างไรต่อจ้าเนี่ยไม่ให้ออกนะครับท่านผู้ชมมึงจะออกได้นะเนี่ยต้องอยู่อีกประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วก็แววเข้ามานะครับท่านผู้ชมวันนี้สายสืบแมวซาวของผมนะครับท่านแววมาว่าอะไรจ้าเนี่ยแววมาว่ามันจะจัดยืดเยื้อนะครับท่านผู้ชมพยายามจะยืดเยื้อให้ได้ครับท่านแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถึงไหนนะเนี่ยแต่เป้าของพวกมันนะครับท่านผู้ชมมันนี้ต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านเป็นประโยคบอกเล่าอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเตรียมนะครับท่านผู้ชมมันที่จากสายสืบผมซึ่งผมยังไม่เชื่อนะเนี่ยพวกมันเตรียมจะกูลีบ้านกูลีเมืองไปถึงไหนจ้าถามไปอะไรประมาณนี้ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แววเข้ามาครับท่านว่าวันที่สิบเอ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้นะเนี่ยจะมีบิ๊กเนมนะครับท่านผู้ชมมาร่วมชุมนุมกับพวกมันด้วยอะไรประมาณนี้หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนตู่จตุพรครับท่านเดินออกมาทำเดินออกมาทำอะไรเจ้าเนี่ยเดินออกมาให้กำลังใจม็อบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลงท้ายครับท่านขอให้ทุกคนโชคดีอะไรประมาณนี้อ่านดอกแรกกระแทกกลางกระบาลเกินเลยทีเดียวเฮ้ยตู่จตุพรนะเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะไปเข้าร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยพิชิตชัยมงคลนะเนี่ยผมนับถือคุณเรื่องหนึ่งนะเนี่ยถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องการเป็นเลือดนักสู้นะครับท่านผู้ชมโดยประชากรทั้งหลายแหละครับท่านที่มาม็อบเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มันก็ยังคงปักหลักนะครับท่านผู้ชมสร้างความหนวกหูรำคาญให้กับชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจถล่มทลายทะร่วงทะลวยกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมพิชิตชัยมงคลหัวหน้าม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมคปทอะไรประมาณนี้มันมีความสามารถพิเศษด้านหนึ่งนะถามด้านไหนอีกแล้วจะเนี่ย ด้านการนั่งปาเอ้ยยืนปราศัยให้กับเก้าอี้ฟังนะครับท่านผู้ชมแล้วแต่ละคนที่มานั้นเนี่ยบางกลุ่มมาจากกลุ่มสันติอโศกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทีนี้ผมก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยจากสายสืบที่ไปสืบมานั้นเนี่ยว่าจะพยายามยืดเยื้อครับท่านจัดชุมนุมแบบยืดเยื้ออะไรประมาณนี้นะครับท่านคนไม่มีไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยอาศัยความหน้าด้านหน้าทนเข้าไว้จะอยู่ไปถึงเดือนพฤษภาแล้วก็จะมีทุนอะไรบางอย่างเข้ามาสมทบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ผมก็มานั่งมานั่งนึกนอนนึกครับท่านเฮ้ยกลุ่มที่ไปด้วยนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มสันติอโศกเฮ้ยกลุ่มสันติอโศกพวกนี้มันอยู่ง่ายกินง่ายนะครับท่านผู้ชมนอนวันละไม่กี่ชั่วโมงเฮ้ยกินข้าวก็กินน้อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็น่าจะยืดเยื้อได้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมโดยม็อบกุลีบ้านกุลีเมืองครับท่านประชากรประมาณห้าสิบคนแทบไม่มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมมีแต่ที่นอนเต็มไปหมดเลยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเอ้ยไม่รู้ว่ามันใช้มาตรการแบบไอ้นี้หรือเปล่าเฮ้ยการโรคระบาดติดต่อนะครับท่านผู้ชมกลัวเหลือเกินถามกลัวอะไรจ๊ะเนี่ยสำหรับม็อบคปทคงจะกลัวว่าคนจะมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนับหัวได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนอะไรประมาณนี้คปทครับท่านประกาศคุยโวโตลั่นนะเนี่ยประกาศค้างคืนครับท่านค้างคืนไม่ใช่โรงแรมแบบปิ๊กอินนะครับท่านผู้ชมมันประกาศจะนอนค้างส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้ตามผลสอบชั้นสิบสี่อย่างต่อเนื่องแล้วก็แย้มสิบเอ็ดมีนาอะไรประมาณนี้จะมีคนใหญ่คนโต big name นะครับท่านผู้ชมมาร่วมด้วยทีนี้ก็มานั่งนึกกันครับท่านมีใครบ้างวะเนี่ยสันนิษฐานล่วงหน้านะครับท่านผู้ชมหนึ่งน่าจะมีหมอวรงค์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนสองละจ้าจตุพรครับท่านควงคู่นกเขาจุกรูจุกรูขันอีกเปล่าวะ อ๋อ นกเขาไม่ขันมาไม่โอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วคนละเรื่องก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมจะมี big name มาเข้าร่วมอย่างเยอะแยะเลยทีเดียวขยับวางกฎหมายขวางกฎหมาย Entertainment Complex อะไรประมาณนี้แล้วก็โวยนะครับท่านบัดนี้คปทเราสอดจะโดนกลั่นแกล้งนะเนี่ยจากตำรวจหรือว่าคอฟอไม่รู้ถามกลั่นแกล้งมึงเรื่องอะไรประชากรเท่ากับกระจุกยุกอุ๋ยหมออ้อยโดยการเอาเทนอะไรว่าคอนเทนเนอร์มาขวางทีนี้ก็ได้มีผู้สันทัดทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทางเรื่องม็อบอะไรประมาณนี้เข้ามาให้ความเห็นผมนะครับท่านผู้ชมอ๋อตำรวจเอามากั้นอะไรวะเนี่ยคอนเทนเนอร์มากั้นนะเนี่ยก็เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวนายกอิงขบวนรถผ่านไปนะครับท่านผู้ชมแล้วเสือกไอ้ไม่ใช่เสือกไม่เกี่ยวเฮ้ยแล้วก็ดันนะครับท่านชแยงตามันยังไงวะชแยงตาอ่าชำเลืองตานะครับท่านผู้ชมแล้วไปเห็นกลุ่มคปทอะไรพวกนี้นะเนี่ยมันจะสร้างความเสนียดจันทานนะครับท่านผู้ชมติดลูกหูลูกตานายกอิงหรือเปล่านะก็น่าจะใช่หรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจโดยวันนี้ครับท่านเหิมเกิมไม่หยุดยั้งนะเนี่ยเฮ้ยมีหน้าหมอวรงค์มาด้วยเอาไว้เฮ้ยประชาชนทั้งหลายมึงดีใจได้แล้วหมอวรงค์โผล่มาแล้วหลังจากเป็นนักเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะ ยากๆถูกป่าวะ อ๋อถูกนะครับท่านผู้ชมอยากจะชนะเยอะๆปรึกษาทักษิณนะครับท่านผู้ชมอยากจะชนะน้อยๆนะเนี่ยชนะยากๆปรึกษาหมอวรงค์มาแล้วจ้าโผล่หัวกระบาลกันอย่างไม่หยุดยั้งคปทครับท่านม็อบหยิบมือนะครับท่านผู้ชมควงสปปสแล้วก็กองทัพธรรมครับท่านกินน้อยอยู่ง่ายกองทัพธรรมอะไรประมาณนี้นำมวลชนหยิบมือนั้นเนี่ยยื่นหนังสือนายกครมค้านอย่างสุดตัวกันเลยทีเดียวคาสิโนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะค้านได้นานแค่ไหนจ้า ดูจากสภาพนะครับท่านผู้ชมอ้างตัวเป็นคณะศึกษาปฏิรูปประเทศครับท่านทางที่ดีนั้นเนี่ยมึงไปปฏิรูปใบหน้าพวกมึงให้ดีซะก่อนโอ้ยหน้าแก่ยิ่งกว่าผอนะครับท่านผู้ชมหน้าแก่ยิ่งกว่าครูใหญ่อะไรประมาณนี้มีหน้าเรียกตัวเองเป็นนักศึกษานะครับท่านผู้ชมกูงงกับพวกศอกหักสากกระเบือนี่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านชวนหลีกภัยยังคงมาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีครับท่านประชาชนบางเอ้ไม่ใช่ประชาชนประชาชนบางส่วนก็ประสานเสียงนะเนี่ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่าสมัยชวนหลีกภัยเป็นนายกวันนี้ครับท่านชวนหลีกภัยมันยังคงก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเขาจะไปถึงดาวอังคารไปถึงดาวพลูโตแล้วชวนหลีกภัยเหรอจ๊ะเนี่ยเราเป็นนักการเมืองต้องไม่โกงนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมต้องซื้อเสียงแม้เพียงหนึ่งบาทได้เป็นสสผมก็ไม่ยอมเป็นโอ้ยรอบหน้าไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะส่งชวนหลีกภัยลงอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมทั้งปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าสสเขตอะไรประมาณนี้เฮ้ยยุเฮ้ยเฮ้ยต้องยุมันนะครับท่านเฮ้ยประชาธิปัตย์สายใหม่นะเนี่ยซึ่งไม่ค่อยถูกกับชวนหลีกภัยนี่แหละที่ผมโดนใจเล็กน้อยถึงปานกลางเฮ้ยไม่ต้องส่งชวนหลีกภัยลงปาร์ตี้ลิสต์นะเว้ยเฮ้ยมาทำไมจ๊ะมันจะกินแรงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยวันก่อนออกมาอวดโอ้เว้ยเฮ้ยเนี่ยสาเหตุที่คนยังเลือกประชาธิปัตย์เป็นเพราะนายชวนมากกว่าชวนเดินไปตรงนั้นชวนเดินไปตรงนี้ประชาชนทั้งหลายก็บอกว่า มึงอย่าเพิ่งตายไอ้เวรไอ้ไม่ใช่อีกแล้วกูโอ้ยโอ้ยถอนคำพูดบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาปราศัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยอย่าต่อว่านายชวนเด็ดขาดเพราะนายชวนเปรียบเสมือนเทพเจ้าของชาวใต้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะเป็นเทพเจ้าหรือว่าเทพบุตรอะไรประมาณนี้อย่ารวมผมเข้าไปในนั้นนะครับท่านผู้ชมเพราะผมเป็นหนึ่งในคนใต้ครับท่านเออแล้วคนใต้อย่างไรจ๊ะคนใต้ที่ไม่เอาประชาธิปัตย์อย่างเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยครับท่านสุดงงนะเนี่ยปรากฏการณ์ปรบมือให้นายกอิงในสภามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรตั้งแต่อยู่มาจนแก่เฒ่านั้นเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยเป็นการอิจฉาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ The Better ส่งเข้าประกวดครับท่านชวนหลีกภัยเดือดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไม่มีเขียนในข่าวแต่ชวนหลีกภัยงงมีแน่นอนครับท่านงงกับปรากฏการณ์การปรบมือให้นายกอิงนั้นเนี่ยหลังตอบกระทู้จบเฮ้ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็โวยนะครับท่านผู้ชมที่จะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญอะไรประมาณนี้เรื่องการอะไรวะเนี่ยชวนหลีกภัยแซ่นั้นเนี่ยปมส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความมาตราหนึ่งหกศูนย์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อะไรประมาณนี้แนะนำให้ตีความนายกแปลว่าอะไรด้วยว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยชวนหลีกภัยมันไม่รู้หรอกว่านี่มึงไปเปิดดิกชันนารีไม่ใช่ดิกชันนารีนะมันแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยไทยเป็นอังกฤษไปเปิดพจนานุกรมนั้นเนี่ยก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งเดี๋ยวหาว่าเป็น fake news นะครับท่านผู้ชมแล้วก็โวยวายนะเนี่ยทักษิณชินวัตรขอโทษชาวใต้ยังไม่เพียงพออะไรประมาณนี้สงสัยต้องกุดหัวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นนักการเมืองครับท่านอีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาตั้งแต่ชั่วนาตาปีชวนหลีกภัยเดือดโวยทักษิณนะเนี่ยแค่ขอโทษยังน้อยไปเสียงจากชวนหลีกภัยคร่ำครวญถึงนายกทักษิณอะไรประมาณนี้แล้วก็เดือดนะครับท่านผู้ชมได้ลูกเขยเป็นคนใต้แล้วแนะชดใช้ให้คนไปด้ามขวานอะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วตอนมึงอยู่ไม่ทำหอกเฮียอะไรเลยนะไม่ใช่ใช่เอ้ยใช่ใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่เสียงขออภัยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรระหว่างลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในรอบสิบปีชวนหลีกภัยบอกนะเนี่ยแค่ขอโทษยังน้อยไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมึงก็ตกต่ำลงไปทุกทีแล้วเว้ยสำหรับประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เว้ยประชาธิปัตย์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มมึงอย่าเพิ่งเดี้ยงอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวตอนนี้ครับท่านปรากฏการณ์ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านงงกันทั้งโซเชียลกันเลยทีเดียวหลังจากดรทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเดินตลาดกิมยงนะครับท่านผู้ชมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับท่านเกิดปรากฏการณ์นะเนี่ยนายเดชอิศเว้ยเฮ้ยเลขาธิการประชาธิปัตย์ผู้ซึ่งไม่น่าจะถูกกับชวนหลีกภัยเท่าไหร่นะเนี่ยย้อนถามเว้ยเฮ้ยซัดกลับนะเนี่ยเดินตามทักษิณเจอทักษิณแล้วมีอะไรหากูจะเดินตามมาทำไมไม่ใช่ยังไม่มีย้อนถามกลับครับท่านผมนักข่าวถามนะเนี่ยเจอทักษิณชินวัตรเดินตามทักษิณชินวัตรได้อย่างไรก็ย้อนถามกลับนะครับท่านผู้ชมแล้วจะทำไมนะเนี่ยเจอทักษิณแล้วมีอะไรบอกประชาธิปัตย์น่าจะยกมือครบนะครับท่านผู้ชมหนุนนายกอุ๊งอิ๊งอะไรประมาณนี้ครับท่านหลังจากฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นเกมอะไรกันอยู่นะครับท่านโดยถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมผมจะเฮ้ยศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ผมจะยื่นรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมทั้งคณะกันเลยทีเดียวอันนี้มัน <laughs> แม่มึงเอ้ยไม่รู้ว่ามันไปฟังจตุพรหรือเปล่าตู่จตุพรออกมาแล้วเนี่ยแนะนำฝ่ายค้านทั้งหลายแหละฟังอยู่อย่ายิ้มหรือจะยิ้มแล้วก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านบอกว่าเนี่ยไม่ต้องอภิปรายรัฐมนตรีรายอื่นแล้วเนี่ยล็อกเป้านายกอิงแต่เพียงผู้เดียวเลยทีเดียวสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพรรคประชาชนก็น้อมนำคำสอนไปใช้นะครับท่านผู้ชมกูก็ขำเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านส่งผลให้ตอนนี้นะเนี่ยนายกอิงนะครับท่านผู้ชมหลังจากนักข่าวไปถามว่าเฮ้ยปมอะไรจ๊ะปมภาวะผู้นำอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเขาจะซักฟอกนายกอิงเรื่องถามเรื่องมีภาวะผู้นำหรือไม่อะไรประมาณนี้อิงเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยสวนนะครับท่านผู้ชมมันช่างโดนจิตโดนใจผมเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอันนั้นสวยแบบเอ้ยอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับท่านแก้ไขไม่แก้แค้นแล้วแพทองธารล่ะจ้าอันนี้สวยแบบแค้นนะครับท่านผู้ชมเดินหน้าแล้วฆ่ามันครับท่านแก้ไขไม่ได้เว้ยเฮ้ยแก้ไขไม่แก้แค้นไม่มีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแก้ไขไปด้วยแก้แค้นไปด้วยเกิดอะไรขึ้นจ้านายกอิงสวนกลับนะครับท่านผู้ชมเรื่องภาวะผู้นำนะเนี่ยแนะว่าเฮ้ยฝ่ายค้านนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะว่าใครนะเนี่ยหัดดูตัวเองด้วยว่าภาวะผู้นำมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะหมายถึงหม่องเท้งนะครับท่านผู้ชมณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิอะไรประมาณนี้ครับท่านลุยไม่มีเสน่ห์เลยนะครับท่านผู้ชมนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ว่าจืดแล้วนะครับท่านเจอไอซูเนโอะนี่เข้าไปหม่องเท้งอะไรประมาณนี้จืดยิ่งกว่าจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อีกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ประชาชนบางส่วนนั้นเนี่ยก็แห่มานะครับท่านแห่มาทำอะไรจ้านายกรถแห่หรือเปล่าบอกกันนะไม่เกี่ยวครับท่านบอกว่าเนี่ยศึกซักฟอกรอบนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกประชาชนบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมน่าจะโดนตัดสิทธิ์ไปหลายคนกันเลยทีเดียวหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจตัวเต็งตัวแรกครับท่าน นายรังสิมันต์โรมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมิงอ่องโลมครับท่านวิโรจน์ลักษณะดิศรมิงอ่องเหลือกนะครับท่านอาจจะโดนไปด้วยนะเนี่ยในการตัดสิทธิ์หรือไม่อย่างไรก็ต้องติดตามไหมสิริกัญญาเงินหนึ่งหมื่นไม่มีใครจะอยากจะได้หรอกนะคะเฮ้ยถ้าเกิดได้เดี๋ยวจะไปโกนหัวบวชอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปลำบากลำบนวัดไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจะเสียงสวครบแล้วนะคะสุดท้ายครบไหมจ๊ะครบอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนนะครับท่านจื้ยแล้วก็บองเท้งก็ไม่รู้จะโดนไปด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมและที่แน่ๆชอบพนิกาครับท่านออกมาพูดเรื่องอุยกูอะไรประมาณนี้ส่งกลับไปได้อย่างไรรู้หรือไม่นะเนี่ยมันจะมีประมาณ หกถึงเจ็ด ประเทศกันเลยทีเดียวที่อยากจะได้ตัวโดนทูตรัฐชาลีจันแล้วก็อีกหลายคนนะครับท่านผู้ชมออกมาบอกนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติต่างประเทศเขาจะประสานขอตัวอะไรประมาณนี้เขาไม่ติดต่อฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชม สะอึกเลยไปเฮ้ยโดยถ้าเกิดจะฟังช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมต้องฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านผู้ชมจริงเจ็ดเทสสามอาจจะใช้ไม่ได้ต้องจริงจริงสามเทสเจ็ดไว้ก่อนครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรขณะที่ไม่รู้จะทำอย่างไรนั้นท่านก็ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อเข้ามาได้โดยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่มีมันคืออะไรวะของที่ยังไม่มีเออไม่แน่ใจห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมทุเรียนกวนยังไม่มีผลิตครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้สั่งซื้อยังไงจ้าน้องหนูเข้าไลน์นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อปครับท่านที่อยู่ข้างบนนี้ตรงเพิ่มเพื่อนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนไอ้เขียวๆตรงนี้ก็ได้ครับท่านหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับท่านผู้ชมบนสุดของ YouTube เลยครับท่านสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปแล้วก็เฮ้ยผมจะปักหมุดไว้บนสุดนะครับท่านผู้ชมจะมีลิงก์ไลน์ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้มันมีเว็บพนันนะครับท่านผู้ชมแม็กสามสามอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเนี่ยระบาดหนักเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยเมื่อเดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมประมาณวันที่ยี่สิบสี่ครับท่านยี่สิบสี่มกราคมอะไรประมาณนี้ถูกป่าวะเออยี่สิบสี่มกราคมนะครับท่านผู้ชมที่ผมไปชามอะไรประมาณนี้ประชากรก็ถามน้องหนูรับโปรโมทเว็บพนันด้วยเหรอ เห็นมีโฆษณาก็งงเต้มันเกี่ยวอะไรวะมันมีได้อย่างไรวะอ๋อสุดท้ายโดนกันทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมทั้งช่องผมครับท่านทั้งโหนกระแสนะเนี่ย พี พี ที วี อะไรวะเนี่ยพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรก็โดนนะครับท่านผู้ชมมันเข้ามาคอมเมนต์อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ไล่ลบอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยม็อบคปทเยอะอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คืออายุนะครับท่านเป็นหมื่นจริงๆเลยแต่ว่าไอ้หมื่นที่ว่านี้น่าจะเป็นอายุรวมกันหมื่นปีหมื่นปีนะครับท่านไม่รู้เป็นแสนปีหรือเปล่าเยอะอย่างเดียวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็คืออายุกับเก้าอี้ครับท่านเฮ้ยแล้วก็ดูหน้านายพิชิตสิว่าเนี่ยโดยพิชิตชัยมงคลฟังอยู่นะเนี่ยมึงอย่ายอมนะเว้ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดสมมติม็อบตอนนี้ยังจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมจะยังไร้เงาครับท่าน ผมก็ฟาดวาดฝันเหลือเกินนะเนี่ยตู่จตุพรจะต้องมาแน่เลยว่าเฮ้ยเมื่อวานนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ายังไม่เห็นปรากฏตัวนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องจับตามองนะเนี่ยสิบเอ็ดที่จะถึงนี้ครับท่านมีนาคมจะมี big name นะเนี่ยจะมีผู้ยิ่งใหญ่มาร่วมเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ยก็น่าจะเป็นแก๊งที่อืมเออใช่โดย เออนึกขึ้นออกไอ้ไม่ใช่นึกขึ้นได้สิวะนึกขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมสมัยที่ประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่สมัยม็อบราษฎรกำลังเฟื่องฟูกระแสต้านประยุทธ์เยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยจตุพรก็จัดคณะม็อบหลอมรวมนะครับท่านผู้ชมไอ้ประชากรบางส่วนก็ไปเรียกว่าม็อบหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมฮารอมฮารแรมสุดตีนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ขนาดกระแสต้านประยุทธ์เยอะเหลือเกินนะครับท่านตู่จตุพรมาแล้ว ไอ้กับพวกไอ้อะไรวะเนี่ยญาติวีรชนสามห้าสามหกนะครับท่านผู้ชมมาจัดเวทีว่าเฮ้ยคณะหลอมแหลมคณะหลอมรวมอะไรประมาณนี้จัดได้ถึงไหนจ้าโอ้ยไม่กี่ครั้งนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายครับท่านอ้างนะเนี่ยตอนนี้สถานการณ์โควิดมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเราจำเป็นที่จะต้องยุบการชุมนุมไปก่อนอะไรประมาณนี้โอ้ยก่อนหน้านั้นก็ออกมาพูดนะเนี่ยอาทิตย์หน้าประยุทธ์ไม่ไปจะถูกถีบไล่เว้ยเฮ้ยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ไม่ได้โดนถีบไล่นะครับท่านผู้ชมม็อบล่มไปก่อนครับท่านก็ไม่ที่จับตามองเหลือเกินกันเลยทีเดียวม็อบจบพังเจ๊งนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านจตุพรก็โผล่ปลุกคนไทยนะเนี่ยเจอสวนกลับนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จักใครบ้างนะเนี่ยอาจจะรวมผมไปด้วยเว้ยเฮ้ยโดยใครจะไปร่วมกับพวกคุณวะหมอวรงค์ก็เดือดท้อนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไปโผล่หัวกระบาลร่วมกับบุ๋มคอปทแล้ว น่าจะมีมวลชนประมาณ สี่ห้าสิบ คนนะกูให้มึงเยอะหน่อยเว้ยให้แปดสิบคนเดินตอกแตกตอกแตกเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเดินไป ยื่นหนังสือนะครับท่านผู้ชมคงจะไม่ยื่นสมุดแน่นอนกันเลยทีเดียวคัดค้าน Entertainment Complex อะไรพวกนี้นะเนี่ยโอ้ยมึงมาเยอะๆหน่อยสิเว้ยตอนแรกผมก็ตั้งเป้านะครับท่านเฮ้ยตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยนายกอิงเสร็จแน่กันเลยทีเดียวนะเนี่ยคอปทมันต้องมาสักสี่ห้าหมื่นคนเว้ยเฮ้ยห้าพันคนหกพันคนอะไรประมาณนี้อย่างน้อยสุดก็ต้องพันสี่ร้อยคนขึ้นนะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะประมาณห้าสิบหกสิบคนอะไรประมาณนี้หมอวรงค์เคว้งคว้างอ้างว้างไม่หยุดยั้งครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยกกตนะครับท่านผู้ชมไม่รับคำร้องยุบเพื่อไทยครับท่านปมหมอวรงค์ไปโผล่หัวกระบาลร้องนะครับท่านผู้ชมทักษิณครอบงำอะไรประมาณนี้นะเนี่ยทักษิณครอบงำเพื่อไทยกกตก็เสยความเลยนะครับท่านอืมไม่พบพฤติการครอบงำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยหลังจากที่ช่อพนิกาออกมาเอ้ยไม่รู้ว่ารายการเดียวกับหมออ้ำอีลาวัฒน์หรือเปล่านะเนี่ยช่อพนิกาโวยเดือดนะครับท่านการส่งชาวอุยกูร์กับจีนเมื่อปีห้าแปดทำให้สถานทูตไทยที่ตุรกีโดนบุกทำลายและเกิดเหตุระเบิดพระพรหมเอราวัณหมออ้ำสวนกลับนะเนี่ยสรุปคือเราต้องทำตามคนที่เคยวางจุดๆแบบนั้นหรือให้เขาพอใจเพื่อที่จะเขาจะได้ไม่ไปวางอะไรประมาณนี้เผาสถานทูตอีกหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วน้องหนูเห็นด้วยไหมจ๊ะอันนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่เอาคำของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรมาครับท่านกับมาร์คพิทบูอะไรประมาณนี้มาร์คพิทบูก่อนว่าเฮ้ยมึงอย่าเก็บไว้ทำส้นตีนส้นมืออะไรวะเนี่ยมันเป็นญาติมึงเหรอไอ้พวกอุยกูร์อะไรประมาณนี้แล้วก็บอกไปถึงนะเนี่ยมันจะมีสสคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ได้เป็นสสทั้งพรรคนี้ได้เป็นคนเดียวอะไรประมาณนี้ถ้ากูเจอนั้นเนี่ยอยากจะเอารองเท้าเฟี้ยงหัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวทีนี้เราก็มานั่งนึกเฮ้ยสสคนนั้นหมอว่าลงหรือเปล่าวะพ่อมาสะกิดบอกไอ้นัทถามีอะไรจ้ะพ่อลืมไปแล้วเหรอหมอว่าลงไม่ได้เข้าสภาอ๋อใช่เออตัดไปตัดไปน่าจะเป็นกันวีแสงสืบสืบแสงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมได้ข่าวว่าเมียเขาก็ทำงานอยู่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านกันวีเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยราชทัณฑ์นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะออกมาย้ำนะเนี่ยว่าจดหมายอะไรประมาณนี้อุยกูที่มีการประทับตาเรือนจำคลองเปรมเป็นจดหมายปลอมนะครับท่านผู้ชมจับตามองครับท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะเนี่ยสอที่เล่นนะครับท่านผู้ชมปมเอกสารเท็จอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมฝ่ายค้านนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะครับท่านทำไมมันชอบเอาเอกสารเท็จออกมาเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทั้งไอ้สสรักแกงครับท่านเฮ้ยไม่รู้ว่าพี่น้องชาวฉะเชิงเทราเลือกมาได้ผืนนะครับท่านผู้ชมอ้าวจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุยโม้คุยโตคุยโวอวดครับท่านผมเนี่ยไปเกณฑ์ทหารแล้วนะเนี่ยสดสี่สิบสามก็มีสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเอาเอกสารมา มันก็โดนพวกอะไรวะเนี่ยวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะครับท่านผู้ชมออกมาปั่นเฮ้ยถ้าเกิดมีจริงนะเนี่ยเอาสดสี่สามออกมาโชว์หน่อยเว้ยเฮ้ยสรุปไปออกรายการมติชนออกมาโชว์จริงนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้โดนเล่นเรื่องเอกสารปลอมนะครับท่านเพราะว่าต้นขั้วนั้นเนี่ยในการเกณฑ์ทหารอะไรประมาณนี้ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมโดยผมผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับท่านแล้วก็ที่สำคัญนั่นเนี่ยจับได้ใบดำด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ได้มาครบกันเลยทีเดียวครับท่านสองแผ่นแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ ที่ไหนวะที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเออจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนเอาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วกันใต้ฟ้าบนดินนะครับท่านของประเทศไทยนี้เลยนายกอิงมาแล้วครับท่านลั่นนะเนี่ยส่งอุยกูกับจีนยึดหลักสิทธิมนุษยชนจ่อแจงต่างชาติเที่ยวไทยได้ปลอดภัยอะไรประมาณนี้เรวัตกลิ่นเกษรนะครับท่านผู้ชมพลตำรวจโทเรวัตครับท่านก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยประเทศไทยนะเนี่ยส่งกลับไปดีแล้วอยู่ทำไมให้เปลืองงบภาษีอะไรประมาณนี้แล้วที่สำคัญนะเนี่ยเขาก็น่าจะทรมานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนั้นเนี่ยมีจดหมายออกมาจากคลองเปรมตามที่กล่าวอ้างอะไรประมาณนี้แต่ตัวเขาไม่ได้อยู่ที่เรือนจำคลองเปรมนะครับท่านผู้ชมโดนกักครับท่านอยู่แถวสวนภูน่าจะเป็นตลาดสวนภูหรือเปล่าวะเนี่ยแถวบ้านอดีตนายกคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ได้โดนขังที่คลองเปรมนะครับท่านผู้ชมน่าจะโดนกักอยู่ที่อะไรวะเนี่ยตมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้ถ้าเกิดเอกสารเป็นเอกสารปลอมนี่ก็กันวีก็น่าจะชิบหายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กันวีครับท่านแห่งพรรคเป็นธรรมสสหนึ่งเดียวนั้นเนี่ยออกมาโต้นะครับท่านคุยโว โวว่าอะไรแล้ววะยืนยันว่าเป็นเอกสารจริงนะครับท่านผู้ชมขนาดราชทัณฑ์ครับท่านหรือว่าของเปรมไม่อาจแน่ใจออกมาบอกไม่มีว่าเฮ้ยตาประทับแบบนี้ของเปรมไม่มีนะครับท่านแล้วที่สำคัญนะเนี่ยอุยกูตอนมาไทยนะครับท่านผู้ชมพูดได้สองคำไม่ใช่ this is a book this is a chair นะครับท่านตุรกีตุรกีอะไรประมาณนี้แล้วก็อิสตันบูลนะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนกักขังอะไรประมาณนี้สิบเอ็ดปีทำไมเก่งภาษาอังกฤษเหลือเกินกันเลยทีเดียวโอ้ยแบบนี้นะเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินนะครับท่านหลังอยากจะรู้อะไรจ้าว่าใครเป็นคนสอนภาษาอังกฤษให้นะครับท่านผู้ชมพูดนี้ก็หนักพอแรงแล้ววันนี้เขียนได้ดีด้วยนะครับท่านผู้ชมอยากจะไปร่ำไปเรียนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยภาษาอังกฤษผมจะได้ดีขึ้นกว่านี้เล็กน้อยถึงปานกลางอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องซักฟอก รัฐบาลนะครับท่านผู้ชมซึ่งฝ่ายค้านครับท่านกูก็งงนะเนี่ยมันไปเชื่อจตุพรหรือเปล่าล็อกเป้ายื่นนายกคนเดียวอะไรประมาณนี้ตอนนี้น่าจะเป็นที่แน่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าประมาณหนึ่งวันนะครับท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยน่าจะได้หนึ่งวันอะไรประมาณนี้พระพยอมก็ออกมาสำทับไว้เฮ้ยตอนแรกห้าวันนี้ก็สมควรแล้วเพราะจะอภิปรายรัฐมนตรีสิบคนแต่ในเมื่อตอนนี้จะอภิปรายนายกอิงแค่คนเดียวก็ต้องสมควรเหลือแค่หนึ่งวันอะไรประมาณนี้สองสามวันจะไปพูดอะไรนักหนามีแต่น้ำไม่มีเนื้อคนมันเอียนนะครับท่านผู้ชมที่จะฟังอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆครับท่านสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขณะนี้นี่นี่ทางการรับฟังข่าวจากสถานวิทยุหรือที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม